สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณค่ะ กลับมาพบเจอกันนะคะทาง RMUTP Live ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ รายการ 10 นาทีคดีดังนะคะ เป็นรายการที่รวบรวมคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกค่ะ มาฝากให้แฟนๆได้ติดตามรับฟังกัน ซึ่งวันนี้นะคะฝนจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านเจาะลึกเรื่องราวคดีอาชญากรรม เกี่ยวข้องกับการสูญหายของบุคคลท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งเธอนะคะเป็นหญิงไทยคนหนึ่งที่ได้หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายสิบปีก่อน และกลับมาปรากฏชื่ออีกครั้งในฐานะเหยื่อของการลักพาตัวโดยสายลับเกาหลีเหนือ เธอคืออโนชาปันจ้อยค่ะ เรื่องราวของคุณอโนชาไม่ใช่แค่คดีลักพาตัวธรรมดา แต่เป็นเรื่องที่สะท้อนถึงเกมการเมืองที่ซับซ้อน และชะตากรรมของคนที่ตกเป็นเหยื่อในความขัดแย้งระดับโลก เรื่องราวของคุณอโนชานั้นเริ่มต้นขึ้นในปีพ.ศ. 2521 ณ มาเก๊าค่ะ เมืองที่เต็มไปด้วยสีสันและนักท่องเที่ยว เธอเป็นหญิงสาวชาวเชียงใหม่ที่เดินทางไปทำงานที่นั่นในฐานะพนักงานนวด คุณอโนชาในขณะนั้น เธอเป็นหญิงสาวสวยน่ารักวัย 24 ปี ซึ่งตัวเธอเองนะคะไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาลในวันที่ 21 พฤษภาคม ปี 2521 ข้อมูลที่มีเกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันนั้นนะคะมาจากการเปิดเผยของบุคคลสำคัญในเวลาต่อมา นั่นคือคุณชาวโรเบิร์ตเจนคริก ท่านเป็นอดีตทหารอเมริกันที่หนีทัพไปเกาหลีเหนือ และได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณอโนชาเป็นเวลานาน คำบอกเล่าของคุณเจมส์คิดเล่าถึงคุณอโนชาว่าคุณอโนชานั้นถูกล่อลวงด้วยชายที่อ้างว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นให้ขึ้นเรือนำเที่ยว แต่เมื่อเธอไปตามนัดเธอก็ถูกทำร้ายจนหมดสติและถูกลักพาตัวไปณชายหาดแห่งหนึ่งก่อนที่จะถูกพาตัวไปยังประเทศเกาหลีเหนือ การหายตัวไปของคุณอโนชาในครั้งนั้นสร้างความสับสนให้กับครอบครัวที่อยู่ณประเทศไทยเป็นอย่างมาก เพราะไม่มีใครรู้เลยว่าเธอหายไปไหนหรือเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ เมื่อถูกพาตัวไปถึงเกาหลีเหนือ คุณอโนชาถูกกักตัวไว้ระยะหนึ่งก่อนจะถูกบังคับให้แต่งงานกับแลลี่ อัลเลน แอปเชีย ซึ่งเขาเป็นอดีตทหารอเมริกันที่หนีทัพไปเกาหลีเหนือด้วยเช่นกัน การแต่งงานในครั้งนั้นเป็นเพียงจุดประสงค์ทางการเกาหลีเหนือที่ต้องการให้ชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศมีครอบครัวเพื่อป้องกันไม่ให้หลบหนีกลับประเทศของตนเอง คุณอโนชาใช้ชีวิตในกรุงเปียงยางร่วมกับสามี และที่นั่นเองเธอได้พบกับครอบครัวของชาวโรเบิร์ตเจมส์คิสซึ่งประกอบไปด้วยตัวเขาเองภรรยาชาวญี่ปุ่นที่ชื่อว่าฮิตามิโชกะ ซึ่ง ฮิโตมินั้นก็ถูกลักพาตัวมาด้วยเช่นกัน รวมไปถึงลูกๆของพวกเขา พวกเขากลายเป็นเพื่อนสนิทและเป็นกลุ่มชาวต่างชาติเพียงไม่กี่คนที่มีชีวิตคล้ายคลึงกันในเกาหลีเหนือ แต่ชีวิตที่ว่านี้ก็ไม่ได้ราบรื่นนัก สามีของคุณอโนชาเสียชีวิตไปเมื่อปีพ.ศ. 2526 ทำให้เธอนั้นต้องใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง เรื่องราวของคุณอโนชาถูกซ่อนไว้เป็นความลับยาวนานกว่า 26 ปี จนกระทั่งปีพ.ศ. 2547 ชาวโรเบิร์ตเจมส์คิสได้รับอนุญาตให้ออกจากเกาหลีเหนือพร้อมครอบครัวของเขา และนั่นคือช่วงเวลาที่ความจริงถูกเปิดเผย เจมส์คิสให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนและให้ข้อมูลสำคัญว่าเขาเคยอาศัยอยู่กับหญิงไทยคนหนึ่งที่ชื่อว่าอโนชา เธอถูกลักพาตัวมา และที่สำคัญเขามีรูปถ่ายที่ยืนยันการมีตัวตนของคุณอโนชาในเกาหลีเหนือด้วย และภาพถ่ายเหล่านั้นเองค่ะ เปรียบเสมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สำหรับครอบครัวที่ประเทศไทยที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยข่าวคราวของคุณอโนชา โดยทางครอบครัวเองก็เคยคิดว่าคุณอโนชานั้นอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว เมื่อพวกเขาได้เห็นภาพถ่ายของคุณอโนชาอีกครั้ง ในสภาพที่ดูผอมลงแต่ยังมีชีวิตอยู่ การปรากฏตัวของเจมส์คิสพร้อมหลักฐานทำให้กรณีของคุณอโนชากลายเป็นข่าวใหญ่ระดับโลก และเป็นที่สนใจของรัฐบาลนานาชาติ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ ครอบครัวของคุณอโนชา โดยเฉพาะหลานชายของคุณปันจงปันจ้อย ที่ทุ่มเทชีวิตเพื่อการเรียกร้องความช่วยเหลือจากรัฐบาลไทย รัฐบาลญี่ปุ่น และองค์กรระหว่างประเทศต่างๆ เพื่อให้มีการปล่อยตัวคุณอโนชา แต่เส้นทางนี้ก็ไม่ได้ง่ายเลย ในขณะที่รัฐบาลญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับคดีลักพาตัวพลเมืองของตนอย่างจริงจัง และประสบความสำเร็จในการนำตัวบางคนกลับประเทศตนเองได้ แต่สำหรับกรณีของคุณอโนชา รัฐบาลเกาหลีเหนือยังคงปฏิเสธการมีตัวตนของเธออย่างแข็งขัน และอ้างว่าไม่เคยมีข้อมูลของหญิงไทยที่ชื่อนี้อยู่ปรากฏในประเทศของพวกเขา การปฏิเสธนี้ทำให้กระบวนการเจรจาและการช่วยเหลือเป็นไปอย่างยากลำบาก เรื่องราวของคุณอโนชาเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของปัญหาด้านสิทธิมนุษยชนที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างเงียบๆและถูกปิดบังจากสายตาชาวโลก แม้จะมีหลักฐานจากบุคคลภายนอกอย่างชาวโรเบิร์ตเจมส์คิส แต่เกาหลีเหนือก็ยังคงใช้กำแพงแห่งการปฏิเสธเป็นเครื่องมือในการซ่อนความจริงเอาไว้ คุณผู้ฟังคะจนถึงวันนี้สถานะของคุณอโนชาปันจ้อยยังคงเป็นบุคคลที่สูญหายและครอบครัวของเธอยังคงมีความหวังว่าจะได้พบเธออีกครั้งแม้เวลาจะผ่านไปนานกว่า 40 ปีแล้วก็ตามแต่เรื่องราวของเธอก็ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจ ถึงความเปราะบางของชีวิตมนุษย์ที่สามารถตกเป็นเหยื่อของความขัดแย้งทางการเมืองได้ทุกเมื่อ และนี่คือเรื่องราวของอโนชาปันจ้อย หญิงไทยที่ถูกโชคชะตาเล่นตลก และต้องใช้ชีวิตอยู่ในดินแดนที่ไม่มีใครคาดคิด หวังว่าอนาคตอันใกล้นี้จะมีข่าวดีสำหรับครอบครัวของเธอ ขอให้เราเป็นกำลังใจให้กับพวกเขา แล้วก็หวังว่าความจริงจะถูกเปิดเผยในที่สุดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ 10 นาทีคดีดังก็คงต้องหมดลงแต่เพียงเท่านี้ ก่อนจากกันไปเช่นเคยค่ะ ฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตด้วยนะคะ และหากคุณผู้ฟังท่านใดค่ะ อยากติดตามข่าวสารอื่นๆ ของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Facebook RMUTPFB รวมไปถึงทางเว็บไซต์ rmutp.ac.th ค่ะ วันนี้ฝนขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ กลับมาพบเจอกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีค่ะ